สวัสดีครับพี่อุทัยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมพี่อุทัยวรรณ ชื่อในป่านะฮะชื่อในเมืองเนี่ย ก็คือพี่อุมา ซึ่ง เป็นสหายหญิงที่เข้าป่าภูพาน ได้ร่วมการเคลื่อนไหวกับคุณจิตรภูมิศักดิ์อยู่ที่ ตอนนั้นเนี่ย เขตงานของภูพานศูนย์กลางการนำเนี่ยอยู่ที่โรงพระเจ้านะฮะ
ค่ะดงพระเจ้า
ก็เลยวันนี้เนี่ยที่ผมมาพบกับพี่อุทัยวรรณเนี่ย หรือพี่อุมาเนี่ย ก็เนื่องจากว่า พี่อุทัยวรรณเคยอยู่ร่วมกับพวกผมคุณไขแสงสุขใส และชาวพรรคสังคมนิยมที่อยู่ที่ภูไม้ฮาว บ้านมะนาวนะครับตำบลดงหลวง ซึ่งเป็นเขตฐานที่มั่นในอดีต ครับได้มาอยู่ร่วมกันตรงนั้น แล้วก็ทีนี้ ผมเองนะครับ ก็ได้ขึ้นไปสำรวจกับทางท้องถิ่น กับทางทีมบุกเบิกการท่องเที่ยวมุกดาหารแล้ว 2-3 ครั้งที่ภูไม้ฮาว ก็ จะได้จัดงานขึ้นเพื่อเปิดถ้ำไขแสงตามที่ผมได้พูดไปแล้วคือ จะจัดขึ้นในวันที่ 1 พฤษภาคม ปีนี้นะฮะ 2564 ทีนี้ตัวพี่อุทัยวรรณเนี่ย นอกจากได้อยู่ร่วมทัพกับผม ซึ่งกับพี่ไขแสงแล้วภาระหน้าที่ของพี่อุทัยวรรณเนี่ยตอนนั้นนะ ก็คือได้เป็นครูสอนโรงเรียนการเมืองการทหาร ของนักศึกษาที่หลบเข้าป่าในรุ่นปีหลัง 6 ตุลาครับปี 2519 มีหลายคนที่พี่อุทัยวรรณยังจำได้ ซึ่งโรงเรียนนี้ก็คือเป็นโรงเรียนที่อยู่ติดกับห้วยแม่นนท์ ไอ้ตรงมันเป็นหุบห้วยครับลงไปจากทับภูไม้ฮาวซึ่งเป็นถ้ำไขแสงเนี่ยลงไปสักพักหนึ่งก็ถึง ตรงนั้นมันจะมีที่ตั้งทัพหมอ และ มีทัพช่างแสง ส่วนที่ทัพภูไม้ฮาวนะครับมันจะเป็นกองทหาร ประมาณสักหมวดหนึ่งนะครับก็เอามารักษา สหายเจริญซึ่งเป็นสหายนำ ภาคอีสานเหนือคนหนึ่ง ในคณะของลุงสยามหรือประจวบเรืองรัตน์ คุณเจริญสหายเจริญนี่ก็มารับผิดชอบต้อนรับ คณะนายคณะคุณไขแสงสุขใสกับพวกผมเนี่ยรวม5 คน ซึ่งเป็นอดีตสสจากพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยที่หลบเข้าป่า ไปร่วมต่อสู้พรรคคอมมิวนิสต์ในตอนนั้นนะ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยมาเชิญพี่อุทัยให้รับทราบว่าเรามีภารกิจที่จะต้องไปเยือนถิ่นเก่าของเราในวันที่ 1 พฤษภาคม ส่วนในบ้านนี้ฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสวนสังสุวรรณฮะ พี่สองคนนะฮะซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในอดีตที่เคยร่วมต่อสู้ อย่างพี่อุดมศรีสวัสดิ์นะครับ ซึ่งรับผิดชอบเขต3จังหวัดคือจังหวัดตาก อุ้มผางเนี่ยฮะท่านบังเอิญพี่สาวเสียชีวิตท่านเดินทางขึ้นไปเชียงใหม่กับ ป้ามนทาภรรยาท่านนะฮะ มนทาสังสุวรรณอุดมศรีสวัสดิ์เนี่ยฮะตามธรรมดาถ้าท่านอยู่นี่ก็ต้องมาคุยกันเพราะว่าถามท่านเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งผมได้เชิญนะฮะขึ้นไปร่วมงานเป็นผู้ใหญ่นะฮะ แล้วก็ พวก เยาวชนหรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานทางภาคตะวันออกใครจะขึ้นไปในคณะบางอยากไปว่ากันอีกทีนะแต่ภาคตะวันออกมีหลายคนนะครับที่จะต้องขึ้นไปร่วมงานที่ภูพานครั้งนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากถามพี่อุทัยครับ พี่อุทัยคงพอจำได้นะฮะช่วงที่มาพบพวกผมที่ถ้ำภูแม่ฮาวกับไขแสงนะ จำได้ไหมครับ
จำได้ค่ะจำได้แม้แต่ หน้าตารอยยิ้มของคุณไขแสงตอนนั้น
<laughs> เป็นลักษณะแบบไหนไขแสงเนี่ย
ไขแสงเป็น
บุคลิก ไหนใส
บุคลิกเป็นคนที่
ครับ
ใจคออบอ้อมอารีแต่ในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงการงานก็เอาจริงเอาจัง
ครับครับ โอ้ครับครับครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับ
ค่ะ
ไขแสงนะฮะก็
ค่ะ
พี่รู้ไหม คณะพวกผมเนี่ยโดยเฉพาะพี่ไขแสงรองนะรองประธานพรรคสังคมนิยมเนี่ยถ้าหลบหนีเข้าป่าไม่ทัน นั่นคือหมายเลขหนึ่งที่เขาจะฆ่านะครับแทนเลขาธิการพรรคคือดร.บุญสนองบุญโญทยาน
อ๋อค่ะ
เราเข้าป่าไปแค่20 วัน
ค่ะ
ก็ได้ข่าวว่าเลขาธิการพรรคถูกยิงเสียชีวิตคือดร.บุญสนองบุญโญทยาน
อ๋อค่ะ
โอ้โห พี่ไขแสงนี่ พูดเลยว่ายศ ชื่อในป่าผมนะยศนะพวก ยศกาดอะไรก็แล้วกาดนี่คืออุดรทองน้อย
อ่า
แขกคือชื่อในป่าว่าแขกคือประเสริฐเดชโสและ
ค่ะ
สายเท้าคืออินทร์บัวเขียวนี่เว้ย
ค่ะ
มาเรามาทำพิธี
ค่ะ
เราทำพิธีไว้อะไรในวันที่28 กุมภาพันธ์
อ๋อ
เราเข้าป่าวันที่6 กุมภาพันธ์ครับ
ค่ะ
เราเข้าทางดงผาลาด
อืม
ทางทัพสหายป่าง ทำไมถึงไปเข้าทางนั้นก็ไม่รู้ แต่ว่าทางนั้นเนี่ยเป็นทางที่เข้าง่ายเพราะมันเป็นดงเข้าปั๊บก็เข้าหมู่บ้านไป
ค่ะ ค่ะ
เรารับทราบอยู่ตรงนั้นเราทำดีๆนะครับเป็นที่เรื่องนะเป็นที่เราเศร้าสลดที่สุดเพราะฉะนั้นนี่เราไม่ต้องสงสัยว่า ไขแสงสุขใสนี่คือเป็นนักต่อสู้ อย่างแท้จริง
ค่ะ
พูดง่ายถึงเขาหมายหัวนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วทีนี้ที่อยู่ด้วยกันนั่นนอกจาก อยู่กับพวกผมช่วงหนึ่งก่อนที่คุณแค่แสงกับผมเนี่ยจะข้ามโขงไปเนี่ย
ค่ะ
ภาระตอนนั้นพี่ไปทำอะไรครับ
ตอนนั้น
ครับหลังจากนั้น
ก็ไป
หนังสือยังไม่ได้ทำนี่ธงปฏิวัติทำหรือยัง
กำลังจะทำ
กำลังฟอร์มทีม
อ่า
เขามอบหมายให้พี่เป็นคนที่
เป็นคนทำ
โอ้เป็นคนทำพี่ได้ทำไหมครับ
ค่ะ กำลังทำพอดี6 ตุลาเข้ามา
6 ตุลา ครับ
สายร้อยเข้า
เออ
ก็เลยมอบให้สายร้อย
เออ
เพราะว่าดิฉันต้องไปทำงานอย่างอื่น
ไปก็คือพี่ไปสอนเป็นครูสอนโรงเรียนไปรับผิดชอบโรงเรียนการเมืองการทหารตรงนั้น
ค่ะ
กับเด็ก
สายเจริญน่ะเขารับผิดชอบ
ๆอ๋อก็ใช่แหละครับจัดตั้งก็คืออ๋อ ลุงเจริญก็รับผิดชอบทั้งในด้านเนี่ยทางหนังสือพิมพ์เนี่ยธงปฏิวัติ และก็ทั้งเรียนการเมืองการทหาร
ค่ะ อ่า
ลุงสยามก็รับผิดชอบเป็น
ทั่วไป
เลขาก็คือผู้บัญชาการน่ะ
ค่ะ
กองทัพน่ะนะ ผู้ทปทภูพาน
ค่ะ
เป็นเลขาธิการ ก็ส่วนมากก็จุดหนักก็คือคุมกองทัพคุมทปท
ค่ะ
ครับในส่วนของงานภาคโฆษณาอย่างหนังสือพิมพ์กับ โรงเรียนการเมืองทหารลุงเจริญรับผิดชอบนะ
ค่ะ
พี่มีความรู้สึกยังไงครับตอนไปรับผิดชอบพวกนักศึกษารุ่นหนุ่มสาวที่เข้ามาเนี่ยพี่มองสภาพเขาเป็นยังไง
เออคือ
ที่พอจำได้
สำหรับดิฉันก็
ครับ
มีความปลาบปลื้มใจนะ
ครับ ครับ
ที่เขาเสียสละ
ครับ
กับการทั้งชีวิตของเขาไม่ว่าจะด้านส่วนตัวด้านการศึกษาอะไร
ครับ
เข้ามา มาร่วมการต่อสู้
ครับ
ค่ะก็รู้สึก ประทับใจมาก
ครับ
พูดจริงๆนะอันนี้ค่ะ
ครับครับ ซึ่ง ถ้าไม่เกิด6 ตุลาสภาวะ แตกเมืองมานี่คงจะยังไม่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
พี่ว่าไหม
ค่ะใช่
ถ้าไม่ถูกปราบปรามนะ
ค่ะ
ครับ มันสภาวะบ้านเมืองในช่วงนั้นเนี่ยมันวิกฤตจริงๆนะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่จะไม่พี่ว่า
ค่ะ
ทางชนชั้นปกครองไทยกลัวมันจะเกิดทฤษฎีโดมิโน
อืม
คือ เวียดนาม ลาวและกัมพูชาได้รับชัยชนะไง
ค่ะ
กระแสสังคมนิยมนี่กระแส อินโดจีนนี่มันแรงมาทางนี้
ค่ะ
แรงมาทางฝ่ายการ
ค่ะ
ปฏิวัติเนี่ย
ค่ะ
ดังนั้นนี่บ้านเมืองก็ระส่ำระสาย คือจริงๆหลังเกิดเหตุตุลานะ ปี2516 17 18เขาก็ตระเตรียมแล้วนะครับ
ค่ะ
เขาตระเตรียมแล้วที่จะเอาคืนนะ
อืม
เพราะว่านั่นแหละครับเนื่องจากว่า ต้อง14 ตุลา2516เนี่ยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ย เขาคงคาดไม่ถึง
อืม
เพราะมันไม่เคยมีม็อบมีกระแสอะไรมาเลย
ค่ะ
บ้านเมืองเงียบสงบมาตั้งแต่ยุคสฤษดิ์นะ
อืม
ต่อมาเป็น10 ปีนะครับ ปี 2500 ก็ต่อเนื่องมาอาจจะมีการเดินประท้วงบ้างประท้วงการเลือกตั้งสกปรกในยุคสฤษดิ์นะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ต่อเนื่องเงียบมาเลยเงียบมาจนมาถึงเนี่ยแหละครับ14 ตุลานั่นแหละ
ค่ะ
ถึงก่อวอร์ดผ่านยุคเขาเรียกว่ายุคสายลมแสงแดด
อืม
มาสู่ยุคแสวงหา
ค่ะ
ในปลายสงครามเวียดนาม
ค่ะ
นั่นนะฮะพี่ ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าที่นี่ผมอยากถามพี่ว่าให้พี่ทบทวนความจำสักนิดหนึ่ง มันจะมี อดีต สหายรุ่นที่พี่สอนนะ6 ตุลาจะเข้าไปร่วมกันหลายคนเข้าไปร่วมงานนะ
ค่ะ
ในครั้งนี้เนี่ยพี่จำได้ใครได้บ้าง ที่เอาชัดๆเลย
ก็
นักศึกษานะ
ชื่อ
ลูกศิษย์
ชื่อนะจำไม่
ไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรเอาผมจะเรียกชื่อสหายดลนี่จำได้นะ
ไม่ได้ โดนแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาชื่อ
นพดลทัพประดุง
เออ
ชื่อจริง
เออแล้วก็ไอ
สหายเทียน สหายเทียนนี่เดี๋ยวนี้เป็นด็อกเตอร์ชื่อด็อกเตอร์โกศล
เหรอ
ด็อกเตอร์สหายเทียนสหายปีชา
เออ เออ
ชื่อในเมืองอภิชาติ สหายเหล็กนี่ไม่รู้ชื่อจริงว่าไง
เออ
สหายเพชรนี่จะลืมดารากรอะไรเนี่ยท้าวธงชัย
แล้วก็ อนิรุทธ
อนิรุทธ
นะ
มีชื่อด้วยอนิรุทธด้วยนะ
เออพอได้
ชื่อในป่าหรือชื่อในเมือง
ชื่อในเมืองนะ
อนิรุทธ
ฮะ
ยุทธนะมั้งชื่อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อยู่หน่วยดนตรีแต่แกฝ่ายโฆษณา
อ๋ออนิรุทธแล้วก็
ที่หน้าตาก็คือแขกนอกอะ
อ๋อครับ
ค่ะ
สายภูมิใช่ไหมที่พี่เอ่ยถึง
ไม่ใช่ภูมินั่นอีกคนหนึ่งต่างหากฮะ
อีกคนหนึ่งสายน้อยอีกคนหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็สายเล็กเด็กผู้หญิงนะจะแกเป็นรุ่นนี้
เล็ก นะ
สหายใครน้อยเนาะผู้หญิงเนี่ยเพชรชื่อเพชร
เล็ก น้อยนี่นะเล็กน้อย ไอ้
ครับ
โดน
ดน
พวกนี้
ครับ
แล้วก็ลูกของ คุณอะไรล่ะเพชรพวกเพชรอ่ะ
เพชรนี่เป็นลูกของ
เพชร เออ
ท้าวธงชัย
เออ
ครับ
นี่นะ
ดารากรเป็น
นี่แหละ พวกนี้เข้าไปก่อนรุนแรง
อ๋อครับครับรวมทั้งสหายยุทธ สหายยุทธตัวดำๆสูงหน่อยนะ แล้วก็สหายแปน
อ่า
แปนนี่จะเป็นคนชอบลำ ชอบร้องเพลงชอบลำ
ลูกเออจำได้จำได้แฟน
แปนนี่ออกมาเป็นครูครับนี่เป็นลูกหลานลุงคำสิงศรีนอก
อ๋อ
หรือรามคำแหง
อ๋อ
ครับยังเจอกันบ่อย
ค่ะ อืม
ครับคืออย่างนี้นะครับแบบนี้ก็คือให้เห็นว่าพี่อุทัยนี่ พี่อุทัยวรรณนี่ อยู่ในสภาพที่ไปได้ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อย่างพี่นี่รุ่นพี่เนี่ยนะที่นั่นเนี่ยคงจะขึ้นกระเช้าไปผ่านวัดไป
ค่ะ ค่ะ
มันสบายหน่อยรุ่นที่แข็งแรงนั่งรถไปที่ราบนะเชิงภู จนไปใกล้สถานที่ที่จะจัดงานที่สุด รูปแบบนะฮะ
ค่ะ
รูปแบบก็คือพูดตรงที่นี้ซะเลย งานในวันที่1 พฤษภาเนี่ย ช่วงเช้านะครับ ประมาณสัก9 โมงเช้ากินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ขึ้นไปถึงภูสัก10 โมง ก็จะไปทำพิธีเปิดถ้ำไขแสงที่ภูไม้หาว ไม่ว่าจะขึ้นไปทางกระเช้าผ่านวัดหรือจะเดินไปที่ นั่งรถทางที่ราบจะขึ้นไปภูแล้วก็ทำพิธีก็คงจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง นะครับทำพิธีไม่มีอะไรมากก็คือว่าทางฝ่ายตัวแทนฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์ในอดีตนะ ผมได้เชิญลุงขจัดสหายขจัดหรือสำลีพรหมฤทธิ์ไว้แล้ว เป็นด้านฝ่ายทางป่า
อืม
ทาง พรรคคอมมิวนิสต์ตัวแทนในอดีตนะ และทางพรรคสังคมนิยม ในอดีตเนี่ยสังคมนิยมแห่งประเทศไทยเนี่ยผมกำลังจะเชิญ อยู่เชิญลุงคนหนึ่งอยู่
ค่ะ
ท่านจะว่างหรือไม่ว่างก็แต่ก็ต้องมีคนไปหลายหลายคน
ค่ะ
นะครับ พอทำพิธีเสร็จช่วงวันที่1นะช่วง 4 โมงไปถึง 4 โมงครึ่งก็จะลงมาครับ จะลงมาจากมาอันนั้นทำพิธีอยู่ที่มาคุยกันอยู่ที่ อันนั้นหน่อยหนึ่งครับ ที่แหล่งโรงเรียนการเมืองทหารหนึ่งห้วยแม่นนลงจากยอดเขามาพักอยู่ที่นั่น และก็จะออกมาข้างนอกครับ มารับประทานอาหารกลางวันกันหรือนั่นนะครับ ที่โรงเรียนที่อบตพังแดง อบตพังแดงก็คือบ้านฝั่งแดง ในอดีตคือบ้านน4น5ครับ ตอนนี้เป็นบ้านใหญ่ถนนดี
ค่ะ
ถนนก็คือถนนสายดงหลวงเขาวง เป็นถนนเปรมพัฒนา
อืม อืม
ที่มีสภาพดีมาก
ค่ะ
คือสภาพเดี๋ยวนี้นะครับ รอบๆภูพานที่เคยเป็นฐานที่มั่นหรือเป็นเขตเคลื่อนไหวนี่มันมีหมู่บ้านเกิดขึ้นใหม่
ค่ะ
ถนนหนทางเชื่อมโยงกันหมดพี่
อืม
ถ้าจากดงหลวงนี่ไปทางบ้านทางเขาวง ไปถึงบ้านกงตูมเลี้ยวซ้ายก็เข้าบ้านสารแว่
อืม
เป็นบ้านในเขตป่า
ค่ะ
แล้วก็บ้านปากช่องนายหินกองบ้านแก้งนาง
อ่า
วกมาทางสระบุรีวกมาทางดงหลวงนี่มันก็จะเป็นบ้านเกิดใหม่บ้านห้วยบ้านตอเปะบ้านอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
หลายบ้านครับเป็นหมู่บ้านมีถนนเชื่อมกัน เป็นวงแหวนอย่างนี้เลยนะพี่ตอนนี้นะการไปมาสะดวกก็พูดประชาสัมพันธ์ซะตอนนี้เลยว่า
ค่ะค่ะ
ท่านกับผู้ที่สนใจนะฟังที่ผมเนี่ยเพื่อนนี่ก็จะถามว่า การไปมาสะดวกไหม สะดวกครับถนนหนทาง ความปลอดภัยล่ะ ก็มีพวกป่าไม้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยให้ความคุ้มครองอย่างดี
อ่า
ยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ
ผมไปสำรวจมาแล้ว ท่านก็จะถามอีกอันหนึ่งอยากรู้อีกอันหนึ่งว่าเรื่องที่พักล่ะ ที่พักก็เป็น 2-3 ระดับครับ คนที่ไปจากทางไกลไปแต่วันที่ 30 นะครับ เมษายนนะ มิตรสหายจากในเมืองเนี่ยที่อยากจะไปเยือนถิ่นเก่า ลูกหลานอยากจะไป ซึมซับบรรยากาศ ท่านสามารถที่จะไปแต่วันที่ 30 มันต้องไปอยู่แล้วเนาะครับ มันต้องไปจากทางไกลอย่างกรุงเทพหรือจาก
ค่ะ
ทางระยองเนี่ยต้องไปแต่วันที่ 30 คืนนั้นนะครับ ตามความคาดคะเนของผมนะ คนที่เคยอยู่ป่าคงจะไปผูกเปไปกางเต็นท์นอนอยู่ที่ทับห้วยแม่นนท์ ทับโรงเรียนการเมืองทหาร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรถมันเข้าไปได้หรือ เอารถจอดไว้ก็เดินไปหน่อยหนึ่งรถปิกอัพรถเก๋งอะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
ป่าไม้เขาหน่วยพิทักษ์ป่าไม้ภูไม้ยนต์นะภูผายนนะฮะเขารับปากเลยเขาทำอยู่แล้ว เขาจะตัดถนนหรือมันเป็นทางรถลากมันนะครับเข้าไปได้อยู่ลึกอยู่แล้ว นะฮะจะไปนอนนั้น ก็นอนที่ห้วยแม่นนท์นะครับไปกางเต็นท์กันไปเสพบรรยากาศเก่าๆชื่นชมบรรยากาศเก่ารุ่งเช้ามาก็ทำพิธีพวกที่ทีนี้พวกที่ยังไม่ได้ไปถึงมาวันที่1ที่อยู่ใน1 พฤษภา ก็สามารถที่จะขึ้นไปนะครับ9 โมงกินข้าวกินน้ำ
ค่ะ
หรือว่าท่านจะพักอยู่แถวแถวรีสอร์ทโฮมสเตย์ หรือนั่นนะครับที่ดงหลวงที่อะไรนะมันมีที่พัก
ค่ะ
ตอนเช้าก็ขึ้นไปวันที่1ขึ้นไปทำพิธี จะช่วงบ่ายค่อยมาเสวนากัน
ค่ะ
จะมีการเสวนาเรื่องของประวัติศาสตร์ชนชาติบลูภูไทย ชนชาติแถบภูในอดีตนะ
ค่ะ
โดยผู้รู้ทั้งฝ่ายนักวิชาการและก็ทั้งผู้นำชุมชนนั้น ก็มาเสวนากัน
มีบาลูอีกนะ
บลูนี่แหละครับบลูเนี่ยครับซึ่งนี่แหละฮะใช่
ค่ะ
ที่อบต.บางแดง
ค่ะทางการเขาเรียกโซ่
ครับโซ่
อ่า
ช่วงบ่าย1 โมงไปถึงบ่าย4 โมงจะเสวนากัน
ค่ะ
เสวนากันที่อบต.พังแดง
ค่ะ
ห้องประชุม ครับแล้วก็ภาคเย็นมีบันเทิง มีการแสดงดนตรีมีการ มีรายการแสดงของอนุชน ลูกหลานบ้านฝั่งแดงแล้วก็มี
เออ
รวบรวม ศิลปินเก่าๆของภูพานเช่นวงดนตรีหกสายดน
ค่ะ
วงศิลปินภูพานก็เช่นสายเพชรสายเชี่ยวชาญพระเอกนางเอกนะจากสายเวทเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่และก็เท่าที่จะมาได้
เออเชี่ยวชาญ ค่ะ
มารวมวงเฉพาะกิจขึ้น
ค่ะ
เพื่อร่วมกัน ร้องเพลงเก่าๆนะ
ค่ะเออแล้วมีอยู่คนหนึ่งนะของวงดนตรีค่ะวงดนตรีสายเชี่ยวชาญเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
มีเป็นผู้หญิงอ่ะชื่ออะไรที่เขา จะเป็นคน ร้องมาคนลำอยู่ ชื่ออะไร
สหายเทิดอย่างนั้นเป็นนางเอกเทิด
เออเธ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 อ
นางเอกภูพานครับ
ค่ะเธอ
กำลังติดต่อครับ
ค่ะ
และที่นี้ในเมือง บรรดาวงดนตรีเพื่อชีวิตเก่าๆนะมิตรสหายที่จะเชิญไว้ก็ไปร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
จะไปร่วมนะฮะไปร่วมบันเทิงทั้งคืนแหละ
ค่ะ
ก็ ก็เรียกว่าบรรวงสามัคคีกันนะครับเชิญนะฮะ
ค่ะ
ใครมักม่วน คุณป้าคุณน้าลูกหลานพวกอดีตสหายนะครับ ที่มักม่วนที่ชอบรื่นเริงเนี่ยรำวงสามัคคีนี่รับรองว่างานนี้นี่เต็มที่ครับเต็มที่เลยนะฮะ
ค่ะ
และในงานนี้ก็คือว่าลูกหลานของมิตรสหาย ที่เกิดที่หลัง
อืม
ก็ไปร่วมนะเช่นลูกของลูกชายของพี่คุณไขแสงสุขใส
ค่ะ
คือ เขาชื่อเล่นว่าดงหลวง
อืม
ใช้นามสุขใสนี่ก็จะเป็นกรรมการ ในคณะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวรับปากผมแล้ว ก็จะไปนะครับแม่เขาก็คงจะไปคุณแสงดาวที่อยู่ทับอา30นะ
ค่ะ
ทับอา30นะครับเพราะว่า คุณไขแสงสุขใสแต่งงานกับ แม่บ้านเนี่ยนะคือคุณแสงดาวอยู่ที่ทับเอ3
ค่ะได้ฉันได้ข่าว
ครับก็ได้ลูกสาวคนหนึ่งคนโตชื่อ
ค่ะ
บังทราย คนน้องลูกชายชื่อดงหลวงนะครับ
โอ้โห ที่ระลึก
เขามาพี่ไขแสงนี่เป็นขวัญใจของชาวดงหลวง
อืม
ชาวคำชะอีชาวโซ่
ค่ะ
ชาวภูไทย
ค่ะ
และก็ชาวนครพนมและก็เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์คือเป็นหนึ่งใน13กบฏเรียกร้องรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ตรงจุดนี้จึงเป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุด
ค่ะ
เป็นจุดภูไม้หาวถ้ำไขแสงนี่เป็นที่ตั้งของ กองพัน718ที่ตั้งขึ้นใหม่
อืม
มีสหายสุธีบัญชาการ
อืม
และเป็นโรงเรียนการเมืองการทหารเป็นโรงเรียนทัพหมอและเป็นสำนักที่แนวร่วมไปจับมือกับ แนวร่วมคือพรรคสังคมนิยมไปจับมือกับพรรคคอมมิวนิสต์
ค่ะ
แห่งประเทศไทย
ค่ะ
คือเป็นครั้งแรกก็ได้นะพี่คงจะรู้ว่าพยายามจะสร้างแนวร่วมมาแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จ
ค่ะ
อย่างพี่นี่ไปทำงานแนวร่วมอยู่ที่ทางจีนนะ
ค่ะ
มันไม่สำเร็จกับพันโทพยมจุลานนท์
อืม
กับลุงมงคลนนครเนี่ย
ค่ะค่ะ
พยายามจะทำแต่มันก็ไม่สำเร็จ
อืม
มันก็เป็นแนวร่วมแบบบุคคลมากกว่า แบบบุคคลแต่นี่มันเป็นพรรคนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็สสหนุ่มๆเท่านั้น20กว่า
ค่ะ
ที่นอกจากคุณเพชรแสงก็ยังหนุ่มอายุ44ช่วงนั้นนะฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับวันนี้เนี่ยก็เห็นตัวแล้วนะฮะ กับพี่อุทัยวรรณที่เป็นอดีตสหายที่จะเป็นประจักษ์พยานเลยว่า ทัพตรงนี้นะมีความสำคัญยังไงแล้วก็เกี่ยวข้องกับ พี่เขายังไงที่มา ที่จะได้ไปร่วมกันเปิดไปเป็นสักขีพยานนะครับว่าเรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ ไปประกอบภารกิจที่สำคัญ เป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือว่าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภูพาน
อืม
ให้ลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนี่ยนะที่เติบโตขึ้นมา ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเขามีผักมีหญ้ามีเขาทำอะไรมันได้ขายนะ ให้คนผ่านไปผ่านมีอาหารป่ามีเห็ดมีหน่อไม้มีปลามีอะไรต่างๆ
ค่ะ
คือ ชีวิตเขาจะได้ดีขึ้นเพราะเขาก็พยายามดิ้นรนพึ่งพาขวนขวายตัวเองเขาอยากให้เรา รีบทำนะแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย
อ๋อ
ตรงไหนสำคัญสำคัญสำคัญเนี่ย ใครจำได้ใครอะไรได้ก็ช่วยกันเขียนช่วยกันโฆษณานะครับพี่อุทัยนะ
ค่ะ
วันนี้ก็คงจะคุยกับพี่แค่นี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นอันนั้นนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ผมก็ได้ถ่ายคลิปนี้ให้เพื่อนมิตร ทาง YouTube ช่องยงยโสธรได้รับทราบนะครับว่า งานเปิดถ้ำไขแสงจะมีขึ้นในวันที่1 พฤษภาคมนี้แน่นอนครับสวัสดีครับ ครับ